สวัสดีนะคะท่านผู้ชม วันนี้ผู้จะพาท่านผู้ชม ไปกินไก่ย่างเขาสวนกวาง มีส้มตำไก่ย่างเขาสวนกวางที่ร้าน แม่วัน ไก่ย่างเขาสวนกวางนะคะท่านผู้ชมค่ะซึ่งอยู่ใน เขื่อนอุบลรัตน์แต่ยังไม่ถึงเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ เข้ามาในเขตของทางเข้าทางไปเขื่อนอุบลรัตน์นะคะท่านผู้ชมค่ะ ร้านนี้เปิดทุกวันนะคะท่านผู้ชมค่ะ เปิดตั้งแต่เช้าประมาณ 10 โมงเช้าไปถึง 5 โมงเย็นเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ใครที่สนใจก็สามารถตามมูนิมาได้นะ แต่ก่อนที่เราจะไป ดูว่าร้านคุณแม่วัน เป็นยังไงนั้น อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กด แชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ปูนิ่มด้วยนะคะ ไปค่ะ ไปกันเลย เดินทางกันเลยค่ะ
ถึงแล้วนะคะท่านผู้ชม ร้านส้มตำแม่วันไก่ย่างเขาสวนกวาง นี่ไก่ ตัวโตๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่ซูมให้ดูเลยตอนนี้อุ่นๆ เดี๋ยวจะให้ แม่ค้า สับให้แล้วก็รอส้มตำด้วยนะคะท่านผู้ชม มีเครื่องดื่มขายด้วยนะคะท่านผู้ชม
กินส้มตำทุกคนไปกินส้มตำไก่ย่างเขาสวนกวางนะคะท่านผู้ชม นี่มากับแก๊งกิตติมศักดิ์เหมือนเดิมนะตี้ ก็เราเปิด
นี่นะคะไก่ฝอยค่ะ น้องฝอยทอง
นะคะท่านผู้ชมส้มตำของเรามาแล้วพร้อมกับไก่ย่างเขาสวนกวาง ร้อนๆเลยนะคะท่านผู้ชมเป็นตัวเลยนะ สับเรียบร้อย แล้วก็มีผักด้วยนะคะท่านผู้ชมกินกับข้าวเหนียวนะคะท่านผู้ชมค่ะ เสียงรถก็จะดังนิดนึงนะคะท่านผู้ชมค่ะน้ำจิ้มไก่นะคะท่านผู้ชม เนี่ย ติดถนนเลยนะคะท่านผู้ชมริมถนนเสียงรถก็จะดัง
ท่านผู้ชมนี่ ส้มตำ ไปเฉดน้ำ ขอบคุณค่ะ
ปีกไก่ ชอบกินปีกไก่มาก จิ้มน้ำจิ้ม มีโกโก้เย็นด้วยนะท่านผู้ชมไม่สั่งมา เด็ดมาก ชอบกินปีกมากเลย แซ่บมากนะท่านผู้ชม น้ำจิ้มก็อร่อย ต้องมาลอง อร่อยฟินเวอร์ ท่านผู้ชมสำหรับ EP นี้ปูนิ่มก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ หากใครสนใจอยากมากินส้มตำแล้วก็ไก่ย่างเขาสวนกวางร้านนี้นะคะ ก็มาได้ที่เขื่อนอุบลรัตน์นะคะ แต่ยังไม่ถึงเขื่อนนะคะ ทางเข้าเขื่อนอุบลรัตน์นะคะท่านผู้ชม ยังไงใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากติดตามกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ปูนิ่มด้วยนะคะสำหรับ EP นี้ปูนิ่มก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย